สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะแซ่บนัวครัวสาวอีสานมื้อนี้สิพาเฮ็ดเมนูปิ้งไก่บ้านค่ะ นี่นะคะ ไก่บ้านของเราที่หมักเรียบร้อยแล้วค่ะเฮากะมาย่างกันค่ะ ค่ะบรรยากาศหน้าบ้านนะคะก็สิเหมือนครึ้มๆค่ะคือฝนสิตกเนี่ยพี่น้องอืมมื้อนี้เฮาก็เลยเฮ็ดเมนูแบบอยู่บ้านนะคะ ปิ้งไก่ตำแจ่วค่ะแซ่บๆนำกันค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะย่างไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องหอมๆค่ะไก่บ้านหมักทิ้งไว้มื้อวานนี่ค่ะ นี่ค่ะหมักทิ้งไว้มื้อนี้เราก็เลยมาย่างกันค่ะหอมๆค่ะ นี่สุกเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราสิตำแจ่วกินกับปิ้งไก่บ้านมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดเมนูตำแจ่วเลยค่ะ นี่นะคะก่อนอื่นเราก็คั่วพริกกระเทียมนะคะหัวหอมใส่นำกัน เสร็จแล้วนะคะเราก็ตำค่ะตำรวมกันเลยนะคะ พริกหัวหอมกระเทียม ตำให้ละเอียด ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะแซ่บค่ะ นี่ค่ะตำให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ ใส่น้ำปลาร้านะคะลงไป เลยค่ะน้ำปลาร้านัวๆเรานะคะ สองสามช้อนก็ว่ากันไปค่ะ ตำแจ่วบ้านๆนะคะ ใส่บักนาวค่ะใส่บักนาวลงไป ใส่มะนาวลงไปเลยนะคะ ผงชูรสค่ะ น้ำปลาค่ะ ตำทุกอย่างให้เข้ากัน แซ่บเด้อค่ะไปกินกับปิ้งไก่นี่เข้ากันมากๆเลยนะคะตำแจ่วแบบนี้แจ่วพริกนะคะได้พริกมาแต่อุดรนะคะพริกสวนคุณแม่นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้สาวอีสานสิใส่ตอนปลาแดกนำค่ะนี่ใส่เป็นตัวลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็ตำใส่นำกัน แซ่บค่ะ ได้จ้ำตอนปลาแดกนำก็นัวไปอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้อง แล้วก็ตำให้เข้ากันจ้ะเรียบร้อยค่ะแจ่วพริกสาวอีสาน เสร็จเรียบร้อยก็ตักใส่ถ้วยค่ะ นี่ค่ะโอ้เป็นตอนเลย ข้าวเหนียวจ้ำนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วไปค่ะไปกินข้าวกันค่ะ นี่กินกับไก่ย่างนะคะ แจ่วค่ะแจ่วพริกนะคะมีแจ่วพริก อ่าอันนี้ส้มผักค่ะได้มาจากอุดรค่ะคุณแม่คั้นให้เนาะ กินกับหน่อไม้นะคะต้มหน่อไม้ค่ะพี่น้องอืมว่าสิแกงเอามากินกับดีกว่าไปแล้วค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ